การเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมเราสามารถที่จะเข้าใจ แล้วก็รับรู้ถึงความเก่าของพระได้นะครับ อย่างพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังฆฏิไม่มีหูนะครับ เป็นพระขึ้นกรุเมื่อปี 2500 นะครับ เจ้าของเดิมเป็นเซียนเก่านะครับ ซึ่งท่านเสียชีวิตไป หลายปีแล้วนะครับ พระองค์นี้ก็ท่านก็เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ท่านผมก็ได้ รับ พระองค์นี้จากลูกศิษย์ของท่านนะครับ ซึ่งก็เป็นพระที่ศึกษาง่ายเรียนรู้ง่ายนะครับ เพราะว่าคราบกรุในลักษณะนี้เป็นคราบของ แผ่นฟองเต้าหู้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะการเกิดคราบทับซ้อนกันนะครับ พระนี้เป็นพระที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ ผิวเดิมจาก ในกรุนะครับ ซึ่งพระลักษณะแบบนี้นะครับ เรียนรู้ง่าย แต่ถามว่าเราจะไปหาพระแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับ หายากนะครับ พระแบบนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ มูลค่าการสะสมพระแบบนี้ถ้าราคาแบบเริ่มต้นจริงๆแล้วนะครับ ประมาณหลักแสนปลายๆแล้วนะครับ พระองค์นี้ เป็นพระดูง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็พยายามดูผิวดูคราบกรุดูแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ก็จะเป็นตัวบอกมูลค่า ธรรมชาติของพระหรือคราบกรุเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัด ความแท้ของพระนะครับ เพราะนั้น เราก็จะต้องเรียนรู้ทั้งแม่พิมพ์เนื้อหาแล้วก็คราบกรุไปพร้อมๆกัน เพราะเป็นตัวสร้างมูลค่าแล้วก็เป็นตัวชี้วัดความเก่า ซึ่งเป็นพระที่สมเด็จโตเนี่ยท่านสร้างและปลุกเสก เป็นวาระสุดท้ายที่ ท่านสร้างไว้ให้ เรา ชาวไทยทุกคนนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ